ครับสำหรับชุดนี้นะครับ ชุดที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้เป็นชุดของมอเตอร์ brushless control แล้วก็คันเร่งเท้านะครับคันเร่งไฟฟ้าคันเร่งเท้าเป็นมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ชุดนี้เป็นมอเตอร์ brushless หนึ่งพัน วัตต์ สี่สิบแปด โวลต์ สามพันสามร้อย รอบนะครับ ขนาดแล้วก็รูปลักษณ์ขนาดน้ำหนักนะครับ อยู่ที่เว็บที่ท่านดูมานะครับ อยากรู้อีกทีหนึ่งท่านก็ถอยหลังกลับไปดูที่เว็บเดิมนะครับ กลับมาที่นี่นะครับก็คือตัวมอเตอร์แล้วก็ control control หนึ่งพัน วัตต์นะครับ control brushless หนึ่งพัน วัตต์ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ ยี่สิบ แอมป์นะครับ ยี่สิบ แอมป์ไม่เกินเอ่อสี่สิบ สี่สิบ นี่ peak สุดนะครับ ก็อยู่ที่ ยี่สิบ แอมป์ถึง ยี่สิบห้า แอมป์นะครับ เบรกเกอร์ที่ควรใส่นะครับ เพราะว่าถ้าเกินจากนี้ก็ไฟเกินคือ overload ก็คือการทำงานหนักของมอเตอร์จะทำให้เบรกเกอร์ตัดไปทันทีนะครับ พอมอเตอร์ตัดกล่องก็ไม่พัง มอเตอร์ก็ไม่พังนะครับ อันนั้นเราก็ไปทดรอบเอาให้มันพอดีนะครับ แล้วก็ตัวนี้อีกนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวคันเร่งไฟฟ้านะครับ คันเร่งเท้านะครับ ใช้ใช้เหยียบนะครับ ตัวนี้เป็นคันเร่งเท้า เราแถมตัว connector หรือ terminal ตัวนี้ให้ไปด้วยนะครับ เวลาเราต่อสายนะครับ เราก็ใช้ terminal ในการต่อนะครับ เราก็ต่อตามสีนะครับ ต่อลงตามสีเลยนะครับ โดยใช้ให้ลงไปบน terminal หรือว่าตัว connector ตัวนี้นะครับ ในการต่อ เราต่อเข้าไปนะครับ ต่อแล้วก็ขันน็อตนะครับ ขันน็อตให้แน่นให้ตึงนะครับ แล้วก็ปิดฝาด้วยนะครับ ปิดฝาตัวนี้นะครับ เราจะมีแถมไปหมดเลยนะครับน็อต เราจะใส่ไว้ที่ตัวนี้นะครับ แถมสำหรับท่านที่ซื้อเป็นชุดนะครับ ถ้าซื้อเป็นชิ้นจะไม่มีให้นะครับ พอต่อสายสามเส้นเมนหลักนี้ได้แล้วนะครับ ตามสีสีตรงสีนะครับ เราก็มาต่อที่เส้นนี้อีกเส้นหนึ่งนะครับ คือคือปลั๊กของตัว Hall sensor นะครับ Hall sensor ก็คือตัวต่อที่ใช้ในการจับสัญญาณรอบมอเตอร์นะครับ กลับมาที่กล่องนะครับ มาคุมความเร็ว แล้วก็คุมการทำงานของมอเตอร์นะครับ โดยปล่อยสัญญาณไฟไปที่สายเมนหลักนะครับ ทำให้รอบเดินหน้าถอยหลังได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็ตัวที่ ต่อตัวต่อไปก็คือ ตัวนี้นะครับ สายบวกลบ ตัวนี้จะเป็นสายของ ตัวแบตเตอรี่นะครับ ต่อจากแบตเตอรี่มาโดยผ่านเบรกเกอร์หรือสวิตช์ overload นะครับ ต่อเบรกเกอร์หรือสวิตช์ overload นะครับ เพื่อป้องกันการ ทำงานหนักของมอเตอร์นะครับ ถ้ามอเตอร์ทำงานหนักนะครับ ก็จะตัดสวิตช์ก็จะตัดไฟออกจากระบบนะครับ โดยตัวนี้จะเป็นสายเส้นสีนี้ตัวเนี้ยสีส้มเนี่ยจะเป็นตัวสวิตช์กุญแจนะครับ สวิตช์กุญแจจะต่อเข้ากับขั้วบวกนะครับ ไฟบวกของแบตเตอรี่นะครับ สี่สิบแปด โวลต์ นะครับ โดยผ่านจากเบรกเกอร์มาแล้วนะครับ พอเราต่อไฟเข้าไปจะทำให้กล่องทำงาน กล่องเริ่มเปิดไฟทำงานนะครับ ทีนี้จะสั่งสั่งการให้มอเตอร์ทำงาน เร่งเบาได้ หรือจะ speed หมุนได้เราก็ต้องต่อเส้นนี้นะครับ สายปลั๊กคันเร่งนะครับ พอต่อเส้นนี้ปุ๊บเรากดเหยียบเหยียบคันเร่งนะครับ มอเตอร์ก็จะหมุนนะครับ จะหมุนเดินหน้าถอยหลังก็แล้วแต่นะครับ เราจะต้องการให้หมุนกลับทางเราก็ต่อสายนี้เข้าหากันนะครับ ลบ ดำกับน้ำตาลนะครับ ต่อตัวนี้ไปใส่สวิตช์ไว้เพื่อจะเดินหน้าถอยหลังนะครับทำเป็นเกียร์เดินหน้าถอยหลังผลักเดินหน้ากับผลักถอยหลังถอยหลังแล้วก็กดคันเร่งนะครับ พอต่อปุ๊บก็ผ่อนคันเร่งแล้วก็กดนะครับ มันก็จะเดินหน้า ปิด พอเอาออกปุ๊บกดมันก็จะถอยหลัง แล้วแต่นะครับว่าเราจะต้องการให้ไปแบบไหนนะครับ มันจะหมุนกลับไปกลับมาได้ทั้งสองทางนะครับ แล้วก็สี ดำเทาอันนี้ก็จะเป็นตัวเบรกนะครับ เบรกก็คือเวลาขณะเราเร่งอยู่เดินหน้าถอยหลังอยู่นะครับ เรากดคันเร่งอยู่ พอเราเหยียบเบรกปุ๊บเขาจะตัดไฟจากกล่องทันทีนะครับ ตัดไม่ให้เข้าไม่ให้เข้า ตัวมอเตอร์นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ สำคัญนะครับ ต้องต่อไว้กับสวิตช์เบรกนะครับ ต่อไว้ที่ตัวเบรกเหยียบเบรกนะครับ พอต่อกันปุ๊บมอเตอร์ก็หยุดทำงานนะครับ ส่วนสายที่เหลือเป็นสาย service นะครับ เราไม่ได้ใช้งานนะครับ เพราะฉะนั้นในชุดนี้นะครับก็จะมีตัว สามชุดสามชิ้นนะครับ มีมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ตามสภาพแบบนี้เลยนะครับ มอเตอร์ตามสภาพตัวนี้จะอยู่ประมาณสาม สามโลแปดขีด หรือไงเนี่ยลองเข้าไปดูในเว็บอีกทีหนึ่งถอยกลับไปดูนะครับ แล้วก็ตัวนี้ control brushless นะครับ controller brushless แล้วก็ตัวคันเร่งไฟฟ้าคันเร่งคันเร่งเท้านะครับ ตัวนี้นะครับ คันเร่งเท้าแล้วเราแถมตัว connector ตัวนี้ไปให้ด้วยนะครับ ตัว terminal ต่อสายพักสายนะครับ การรับประกันนะครับ เราก็รับประกัน หนึ่ง ปีเต็มนะครับสำหรับตัวมอเตอร์นะครับ ประกันมอเตอร์ไหม้บางขดนะครับ ถ้าไหม้ทุกขดแสดงว่าเราใช้งานหนัก นะครับ อันนั้นไม่รับประกันนะครับ ใช้งานตามสภาพปกติ ถ้ามันไหม้เป็นบางขดถือว่าความผิดพลาดของของบริษัทเรานะครับ แล้วก็กล่องก็เหมือนกันนะครับ ถ้าไหม้เป็นบางจุด ไม่เป็นไรถ้าไหม้จุดใหญ่ๆรวมๆกันนะครับ อันนี้ ถือว่าเบรกเกอร์ไม่ตัดไม่ทำงาน ตัวนี้ก็จะหมดประกันไปนะครับ การรับประกันเราก็จะมีเงื่อนไขดังนี้นะครับ หาซื้อได้ที่ร้านนักประติดเท่านั้นนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้ชุดนี้เป็นการเป็นเรียกว่าเป็นมอเตอร์โมนะครับ modify มันขึ้นมาใหม่นะครับทำให้รอบจัดนะครับ อยู่ที่ สามพันสามร้อย รอบนะครับ